สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เฮาขายของอยู่บุญบ้าน บุญบ้านแม่บ้านครับ บุญบ้านแฟน บุญบ้านเมียผมครับ นี่ครับ หวัดดีพี่น้องนะ หวัดดีพี่น้องนะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็บุญบ้าน บุญบ้านโนนนารีจ้า บุญบ้านโนนนารี มากินข้าวปุ้นเด้อ มากินข้าววัดนำกันจ้า มากินโรงทานนำกันจ้า และอย่าลืมมายิงปืนนะคะเด้อ ปาโป่ง ตักไข่ของเล่นนำเด้อจ้า ใส่ไว้ก่อนเป็นปาก
ครับ มันก็สิมีเสียงเพลงเนี่ยได้ครับ มันสิได้ตัดออกแน่ มันสิได้เอาเสียงพากย์เสียงหยังใส่ จักสิเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ร้านตักไข่ ตักไข่ ลูกโป่งสวรรค์
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พ้อกับอีกแล้วนะ จะเอาบ่แม่นตอนนี้
ครับ บรรยากาศก็มีแข่งตะกร้อ มีแข่งเปตอง นี่ตะกร้อยังแข่งอยู่ นี่ครับ เนี่ย อันนี้รำวงครับ มันยังหัวค่ำอยู่ คนบ่ทันหลายครับ
ใจจะขาดลงไปร้อนร้อน เมื่อถึงตอน วันที่พี่ลาจาก แทบขาดใจน้ำตาไหลพราก คนที่เคยรัก ต้องมาจากไกล ชายแดนน้องแสนอาลัย ใจเอ๋ยใจ ไม่เคยจากกัน เอ๋ยชอบ จะเฝ้ารอวันที่นั้น 500 บาท มา เราต้องเป็นไทยนานวัน ชาติสังหาร นครทหารกล้า เกิดเป็นชายที่อย่าได้หนีหน้า ชาติศาสนา สิ่งใด ราชวงศ์ทุกพระองค์ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมใจ ของไทย เบิดแล้วเบิดเลยเบิดแล้วเบิดเลย ชอบ ดอกรัก ใครมา เราต้องแทนห่วง เอ๋ยชอบ พุ่มพวงเลือดไทยทั้งปวงเราต้องยอมพลี
ไลฟ์สดบ่ บ่ถ่ายคลิป
คนที่อยู่แนวหลังยังคอย
เป็นหยังล่ะเป็นหยังล่ะ
หาแม่บ่เห็น
หาแม่บ่เห็น
คอย
แม่ปล่อยขี่สไลเดอร์แล้วก็ป้าไปบ่
เกิดเป็นชายไม่เสียหน้าที่ขอจงอย่าหนี พี่อย่ากังวล
ไปไหน ไปกลางเว้นนี่บ่
แนวหลัง
บ่ได้ไปบ่
ว่าแดดหลาย
อ๋อ
ไปเซเว่น
อยู่นี่แหละ ผมอยู่นี่เบิดมื้อ
ว่า ไปประชาเจริญมาไปเปิดแอร์มัน
บ่
ว่า 200 เดี๋ยวว่าจะ 100 กว่าคนมันแดดหลาย
เออ
มันมีค่ามันเที่ยงกับ 10 กว่าล้านเนี่ยร้านเหล้าร้านเบียร์นี่
ครับ
ร้านหลายคักจังหวะ
ได้มองดีเด้อล่ะเนาะ
เออ ไม่จองไม่จอง
เออ
แต่ว่านี่ล่ะ
มื้อหมอลำแล้วสิหมอ
เออ มื้อนี้สิมาออกได้แนวนี่
มาออกบ่
แต่ว่าลำโพงมื้อนี้มาเบิด เก็บเบิดจ้ะ
ขอบคุณและขอบคุณค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะ ก็รอท่านประธานนะคะ รอผู้ประสานงานนะคะว่าพร้อมหรือยัง ถ้ายังไม่พร้อมเราก็จะปล่อยเพลงโชว์ไปอีกนะคะ ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ส่งซิกมาแล้วค่ะ สำหรับคุณแจงนะคะ ค่ะ ในช่วงนี้ก็ฟังบทเพลงที่มีความหมายอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ สำหรับบ้านเรา ค่ะ ฝากให้กับพี่กับน้องกับลูกกับหลานนะคะ ให้มีความรักในท้องถิ่นของตัวเองนะคะ มีความฮักกับบ้านเกิดเมืองนอนค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นบทเพลงที่มีความหมายอีกบทเพลงหนึ่ง ค่ะ เราจัดให้
เป็นรำวงย้อนยุคครับ มันก็สิประมาณนี้แหละครับ มันยังหัวเว็นอยู่ครับ ประมาณ เดี๋ยวนี้ประมาณทุ่มหนึ่ง บ่ทันเดิก คนบ่ทันหลายครับ
คำว่าไทย ซึ้งใจเพราะใช่ทาสเขา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า คุ้มเราร่มเย็นสุขสันต์
มื้อแรกครับ มื้อนี้บุญบ้านมื้อแรก มีอีกมื้อหนึ่ง มื้ออื่นเป็นลำซิ่งครับ มื้ออื่น งานเพิ่นสองมื้อครับ บุญผะเหวดครับ
งามจับใจมีใจฝัน ปวงสตรี สมเป็นสีชาติเชิดชัน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น หอมทุกวันระบือกาย บุญนำพา กลับมาถึงถิ่น สุดกายลงสู่ดิน ไม่ทวินอายใคร หัวใจฉัน ใครรับฝากเอาไว้ จากกันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเหวใจ ขอวันหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรักฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย นำพากลับมาถึงถิ่น สุดใจลงสู่ดิน เมื่อตะเวนได้ไป หัวใจฉัน ใครรับฝากเอาไว้ จากกันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเหวใจ ขอวันหน่อยได้ไหม ลอยลงไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรัก ฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอา
เพลงปิดคลิปนะ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวขายของก่อนจ้า เพราะตับสิแตกมากเลย ข้าวก็บ่ได้กินเป็นหยังล่ะบ่ มีแต่น้ำจ้า ตอนนี้ในท้องป้องแป้งป้องแป้งอยู่ ย่างไปนี่ เข้าห้องน้ำมื้อละ 10 เทื่อยังเกินน่ะ จ้า กะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดหยังคะ สีเขียว โอ้ย <laughs> กดซับสไครบ์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของพ่อพิงนำเด้อจ้า ช่องของพ่อพิงจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ลาพี่ลาน้องนะ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พอส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้ออื่น หมอลำซิ่งเงียบๆๆๆๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งเดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้า ก็อย่าลืมสับตะไคร้ใบบักกูดนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากช่องน้อยๆ ได้ก็ให้เบิ่งโดนๆ ยาวๆ ให้แหน่จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชมคลิปจนจบ โดยที่บ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ